ถ้าเป็นถ้าเป็นของก็ยังไม่ค่อยหนักเท่าอย่างอื่นค่ะ
เออของขวัญ
อ๋อได้กระเป๋าแต่
เราคิดเรื่องอะไรอยู่คะ
ฮะอะไรอ่ะก็ก็พี่
ของขวัญของขวัญ
คิดอยู่ว่าจะตอบความจริงหรือว่าจะตอบแบบดาราดี
อ๋อเอาความจริงเอาความจริง
ก็มีอะไรผูกโบมาบ้าง กรุบกรีบพอกำแก้ม หนูทำมาตลอดหกปีค่ะพี่
เออ
ทุกคนโปรดรู้ไว้เข่าหนูเป็นรอยหมดแล้วค่ะ
ถูพื้นถูพื้นทำความสะอาดบ้าน
ค่ะ หนู อ๋อหนูคุกเข่าเอาน้ำไปให้แฟนดื่ม
เออ เอ อ
คือตอนนี้คุมไว้ก่อน คือตัวหนูเองก็ดูสถานการณ์เศรษฐกิจโรคระบาดอะไรด้วย
ต้องทำงานใช่ไหม
แล้วก็อยากทำงานก่อน แต่เขาก็ร่ำร้องอยากมีอืมเขาไม่ต้องตื้อเลยค่ะ
อืมเขา
เขาถอดเสื้อหนูก็พร้อมแล้วค่ะ แฟนโทรมาแล้วเบาได้เบา คือถ้าคิดว่าความเป็นจริงก็สองคน แต่ตัวหนูเองอะหนูอยากมีสามสี่คน อยากให้แบบมีเยอะๆ เผื่ออันไหนดีอันไหนเสียว่าไป ได้ Hermès ค่ะ
อ่า
ได้กระเป๋า Hermès ก็ไม่แพงค่ะพี่ห้าแสนแปด หนูก็คงไม่ต้องหม่งก็ต้องเดาะอะค่ะ เออ
สรุปว่าเคล็ดลับมัดใจสามีของปุ้มปุ้ยคือ
หมกแล้วดอก